สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ค่ะยุ้ยมาพร้อมกับตัวท็อปของเราเลยค่ะ นั่นก็คือรุ่น Wildtrak ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ สองพัน ซีซีค่ะ ให้แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง Bi-Turbo ค่ะแรงมากๆเลยนะคะอ่าคันนี้เป็นสีดำ Black Edition ด้วยนะคะหล่อเท่มากๆนะคะ แต่งแบบสไตล์แบบว่าที่เต็ม Full Option เลยนะคะ ซึ่งก็คือชุดเหล็กรอบคันของ Hamer นั่นเองค่ะ และพร้อมใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ และยก สอง นิ้ว และใส่ชุดโช้ค Profender ปีกนก Profender ด้วยนะคะ ครบชุดเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ หล่อเท่ขนาดไหน ก่อนที่จะรีวิวค่ะ มาดูความหล่อรอบคันของคันนี้ก่อนเลยนะคะ ไปเลยค่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขอบอกว่า special มากๆเลยนะคะ จัดเต็มออปชันกันไปเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มทีละจุดเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ เปลี่ยนยกเซตใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นั่นเองค่ะ ตัวกระจังเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยตัวอักษรฟอร์ดสีดำตัดแดงค่ะ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี แสงสีส้มนะคะ แบบนี้ สาม จุดค่ะ ไฟหน้าของตัวท็อปของเรานะคะ เป็นไฟหน้าทรง C-cam พร้อมไฟ Matrix แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมไฟวิ่งกลางวันด้วยนะคะ แล้วก็เราเสริมไฟหน้าด้วยครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ รุ่น King Series นั่นเองนะคะ ไฟ double light ด้านล่างนะคะ ตัวท็อปของเรานะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ การติดกันชนหน้าเหล็กนะคะ ก็จะไม่ทำให้เซ็นเซอร์ด้านหน้าของเรามีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ด้านล่างเราเสริมในเรื่องของตัวห่วงลากจูงสีแดงนะคะ และด้านล่างเลยนะคะกันแคร้งอยู่ด้านล่างด้วยนะคะอ่ะครบออปชั่นเลยนะคะ มาดูด้านข้างของตัวรถบ้างค่ะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วสีดำด้านค่ะ และด้านล่างเลยนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตของเขาอยู่ที่ลบยี่สิบสี่ค่ะ มาพร้อมด้วยยาง อาร์ ที นะคะ เป็นยางของ Lenso นะคะ ขนาดอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ค่ะอะ ดูดอกยางสวยมากเลยนะคะ และช่วงล่างของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ยกรองก้อนนะคะ สอง นิ้วนะคะ พร้อมอ่ะใส่ปีกนกของ Profender นะคะ และใส่ชุดโช้คนะคะของ Profender เช่นเดียวกันค่ะ และมี sub tank นะคะ ปรับได้ แปด ระดับทางหน้าและหลังเลยนะคะอ่ะ ครบออปชั่นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับด้านแก้มข้างค่ะ ระบุว่าเป็น bi-turbo หมายความว่ารถคันนี้ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ อ่ะ กระจกมองข้างนะคะ มี เขาเรียกว่าอะไร กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ ครบชุดเลยนะคะ กระจกมองข้างของตัว Wildtrak นะคะ จะเป็นสีแกรไฟต์แบบนี้นะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ไฟ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็ สติกเกอร์นะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะ อ่ะ ประตูนะคะ เบ้ากันรอยสีดำด้านค่ะ และด้านล่างค่ะ บันไดข้างเหล็กของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ ครบชุดเลยนะคะ เสริมด้วยข้อฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เป็นบาร์เหล็กของ Hamer รุ่นไทเทเนียมนั่นเองค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนด้วยนะคะอ่ะ สำหรับชุดโช้ค Profender ด้านหลังนะคะ เห็นไหมอ่ะ ตัว sub tank อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับได้แปดระดับเลยนะคะ นุ่มนวลมากๆเลยนะคะสำหรับรถยกสูงนะคะ ด้านไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของตัว Wildtrak ของเรานะคะ เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นั่นเองค่ะ มาพร้อมด้วยตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เรายังเสริมในเรื่องของตัว Roller Lift ไฟฟ้าของ Hamer ด้วยนะคะ เดี๋ยววิขอกุญแจหน่อยค่ะ กุญแจอยู่ไหนเอ่ย อยู่ในตัวรถใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสำหรับตัว Roller Lift ของ Hamer นะคะ เวลาที่เราเปิดนะคะ อ่ะ นะเขาก็จะมีรีโมทนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเปิดปิดเราใช้รีโมทได้เลยนะคะ เห็นไหมแล้วก็เวลาที่แบบว่า ปิดนะคะ มันก็จะเรียบสนิทเลยนะคะ น้ำไม่เข้าแน่นอนค่ะอ่ะ มาดูภายในตัวรถของตัว Wildtrak กันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ของเรานะคะเป็นตัวท็อปนะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นระบบที่เป็น part time นะคะ สามารถปรับได้นะ อ่ะภายในของตัว Wildtrak ก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเบาะคู่หน้านะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด แปด ระดับนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ พร้อมด้วยปรับพนักพิงคำว่า Wildtrak สีส้มเช่นเดียวกันนะคะ หน้าจอนะคะ หน้าปัดนะคะ ดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตรงกลางหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เบรกมือไฟฟ้านะคะสำหรับตัว Wildtrak ตัวท็อปของเราค่ะอ่ะ โอ้โห ออปชันมาเพียบเลยค่ะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ อยากจะออก Next Gen แต่งหล่อๆนะคะ ทักทายยุ้ยเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่าง หรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาและพร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นรุ่นไหน ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของยุ้ยนะคะ วันนี้ยุ้ยลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย